เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่เวทีวัฒนธรรมในงานประจำปีทุ่งศรีเมืองค่ะ ซึ่งได้มีการสาธิตการทำอาหารพื้นบ้าน และการแสดงจากชุมชนคุณธรรม 4 ชุมชน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีได้มีการจัดนิทรรศการมีชีวิตสาธิตจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ในงานประจำปีทุ่งศรีเมืองวิถีใหม่ New Normal โดยนายธีทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมสาธิตการทำอาหารพื้นบ้าน และการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมจากชุมชนคุณธรรม 4 ชุมชน ซึ่งได้แก่ชุมชนคุณธรรมวัดป่าอุ่มจาน สาธิตการทำข้าวจี่และขนมดอกบัว ชุมชนคุณธรรมบ้านสีธาตุสาธิตการจักสานและทำขนมข้าวทิพย์หรือข้าวปาดค่ะ ชุมชนคุณธรรมบ้านดงยางน้อยโนนตาล ชุมชนคุณธรรมบ้านจีน สาธิตการทำน้ำพริกแมงแคง อีกทั้งมีการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งได้แก่ผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ จากกลุ่มชุมชนคุณธรรมวัดโนนสว่าง อำเภอหนองบัวซอ ข้าวหลามโบราณจากอำเภอกุมภวาปี การแสดงหมอลำกลอนจากสมาคมหมอลำจังหวัดอุดรธานี การจัดนิทรรศการของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียง อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ส่วนกิจกรรมการแสดงที่เวทีกลางนะคะ มีการแสดงของชมรมชาวจีน การแสดงนาฏมวยไทย โรงเรียนแชแลพิทยานุสรณ์การแสดงวงโปงลาง โรงเรียนเชงเพ็งวิทยา ในการนี้ขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมงานทุกท่านค่ะ สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด-19 ของจังหวัดอุดรธานีอย่างเคร่งครัด